Heart beats fast.
เป็นไงบ้างวันนี้ แฮชแท็กหนา สุขอุรา แฮชแท็ก แฮชแท็กเอ๋ย อยากจะบอกเจ้านั้น เป็นอย่างไรเลย ข้าไม่ได้เปิดดู แฮชแท็กเมื่อกี้เอย อันจะพูดตัวนี้ตัวหนา ตัวอักษรตัวบางตัวไหนหรอ แต่ลองดูแฮชแท็ก Century of Love โหล ฮ่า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 หูเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดคน สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาจริงๆเมื่อกี้อันนี้เลื่อนๆดูนี่คุณมีทวิตบูกันเยอะเหมือนกันนะฮะ ชีวิตคุณก็คือร่ำรวยเหมือนกันนะเนี่ย เออวันนี้รูปนะครับ ก็เปิดดูวันนี้ก็เป็นโปสเตอร์นะที่ทุกคนร่ำรอกันมานาน จริงๆยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลย รอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปาพี่พระเอกขี่มาแล้ว นี่นั่งอ่านกันอยู่ ใช่จริงๆ จริงๆตัวพระเอกจะเป็นการบทจะไม่มีบท แต่จะพูดแบบนี้หมดเลย เอ็งเป็นใครใช่คนที่ข้าตามหาไหม ถ้าไม่ใช่เจ้าเป็นใคร ใครกันหนา อย่าบอกนะว่าเจ้าที่จากมา ข้าจะพาเจ้ากลับไปนอนนอน เออ มันจะเป็นการ มันจะเป็นบทนี้หมดเลย คือ คือมันซีรีส์แบบแนวใหม่ มันจะเป็นฟีลแบบไม่ ไม่เหมือนเดิมอะ แบบ อย่าบอกนะว่าแกคือคนใหม่ มันเป็นใครบอกมาไอ้หน้าหนอน อย่าให้ข้าจักต้องทำให้อาวรณ์ บ่นเป็นกลอนร้องไห้อะไรเอ่ย คือมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้จริงๆซีเรียส ไม่ ไม่ ไม่ได้พูดเล่น อัน อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ปือได้ อินสปิเรชัน มาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง คือผมเคารพ ผมเคารพ เรื่องนี้หนักหน่วงพอสมควรเลย เออ หนักหน่วงสำหรับผมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะมานอนแล้วจริงๆผมมาบอกฝันดีทุกคนนั่นแหละครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก มาย เป็นซีรีส์สุนทรภู่ <laughs> ออยสักร้อย อี พี มีนานุชคืออะไรอะครับ ทำไมมีนานุชต้องพูดก่อน มีนานุชทำไมต้องพูดกลอน เป็นละครไม่ใช่สุนทรหนา แต่อย่าให้ทุกคนมาอือลา โชคชะตาฟ้าดินล้วนสิ้นเอย เป็นไง คือผมว่ามันก็เท่ดีอะ มาเพิ่มยอดกันครับ นี่ เออ จริงๆท่านั้นคือจริงๆข้างหน้าเป็นไดโนเสาร์นะ ทุกคนอันนี้ผมเห็นแล้ว เออ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ยังคงยึดมั่น มันเกี่ยวกับไดโนเสาร์จริงๆ เซนจูรี่นี่คือหมายถึงว่าปีที่ร้อยอ่ะ ปีที่ร้อยทุกคนอะไรโยงไปร้อยปีที่แล้วนี่คือผิดหมดนะ ยกจอมพลป.อั้งยี่อะไรอย่างเงี้ย คือผิดหมดจริงๆ คือหินนั่นน่ะ มันคือก้อนอำพันที่มี ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ เออ ทิ้งอะไรไว้ให้เล่นก่อนนอนหน่อย กินยาใช่ผมไม่สบายเลยทุกคนจริงๆผมจะบอกผมไม่สบาย อันนี้พูดจริง เมื่อวานนอนดึกไง เมื่อเช้าตื่นสาย ผมไม่สบาย I love you คิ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  I love you ไอ แล้วก็วันนี้รายการ เอ่อ เก่งจริงๆก็เทิงก็คือ ใคร ใครแกล้งผม อุ้ย สวัสดีน้องเจ พี่กำลังแต่งกลอน มาบอกก่อน ให้ทุกคนก่อนนอนได้ฟังหนา ตอนนี้พี่กำลังแก่ชรา เช่นเดียวกันกับแฟนคลับพี่เอ๋ย <laughs> ล้อเล่นทุกคน ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น ทุกคนผมล้อเล่นครับ ทุกคนผมล้อเล่น เอางี้ ฝันดี ฝันดีนะทุกคน ผมส่งเข้านอนแล้ว ผมก็ฝากซีรีส์ผมด้วยนะครับ ทุกคน น้องเจพี่ฝากซีรีส์ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันบอลบอล คือเราเต้นกันสะเดี่ยวมาก ไดซ์ชอบมาก สุดยอด ตัวเกิด ไม่มีใครแก่ทั้งนั้น โอเค ผมแซวเล่น ผมก็แซวเล่นไปเรื่อยอะ เอาเป็นว่าไม่โกรธกันนะครับ เดี๋ยวผมไปนอนแล้ว ผม เส้นมัน เท้าเส้นมันพันไง มันไม่ใช่ร้อยอะดิ ผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟังก่อนนอนนะทุกคน
เนสกาแฟ Blend Brew Rich Aroma จากกาแฟคั่วบดสองสายพันธุ์หอมกลมกล่อม
คือ ไม่ได้ใช้ YouTube Premium มีใครสปอนผมไหม โอเค ให้อภัยกันสักครั้งหนึ่ง เธอคงไม่ใจร้าย แต๋วแดวแดว หูย คุณว่านี่คือสปอยปะ ไม่รู้ทุกคนคิดเอง โอ้โห Heart based fast colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One <clears throat> step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. Love you for a thousand more. ต่อไปเป็นเพลงต่อไปจะแปลภาษาไทยนะฮะ เวลายังคงความสวยของเขาเอาไว้ ฉันจะกล้าหาญฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรเอาไป เอาไป อะไรที่ยืนตรงหน้าฉัน ทุกลมหายใจ ทุกทุกเวลาที่กำลังเข้ามา หนึ่งก้าวไกลขึ้น ฉันจะตายทุกทุกวันกำลังรอเธอ ที่รักไม่ต้องกลัวไป ฉันจะรักเธอเป็นพันพันปี จะรักเธออีกพันปีกว่านี้ เธอมาลองอาบ ฉันจะเจอเธอ เวลาที่ซื้อหัวใจของฉัน ฉันจะรักเธอเป็นพันพันปีทำให้ป๊อตนะ <laughs> ไปแล้วทุกคน เก่งกว่าอู เออทุกคนปล่อยไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปใส่ใจผมเท่าไหร่ ผมแค่ สปอยนะครับ ความรัก ที่ถูกพราก ทำให้ต้องจาก ยังต้องพึ่งวาสนา ให้กลายเป็นรัก ที่ต้องรอ <laughs> เศร้า I have died ยังนะ <coughs> เอาจริงละ สุดท้ายแล้วนะ Closer I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. All along I believe I will find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Ooh, ah, ooh. ฝันดีนะครับ ก่อนจากกันนะฮะ ฝากซีรีส์ Century of Love ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ สามแสนเจ็ดหมื่น เค โพสต์กลับมาที่ ห้า Trending แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาวันนี้ ผมอ่าน แฮชแท็ก อยู่นะ ขอบคุณที่ชมผมนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆที่ชมนะฮะ <laughs> เก่งใช่ครับ รู้สึกเหมือนกันว่าเก่ง <laughs> ล้อเล่น อย่าหมั่นไส้ผมนะ ผม ผมหยอก ตอนนี้จริงๆสภาพผมตอนนี้ทุกคน ผมกำลังใส่แว่นที่มันนวดลูกตาอยู่นะครับ ก็ แล้วก็ ประมาณนั้นแหละ
มองหาลาเต้ต้องเนสกาแฟลาเต้ผสมนมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยนุ่มนม
ยกไหนก็มัน ด้วยสูตรใหม่ซีโกลฟอร์มูล่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยืนยันเห็นผลจริง นีเวียเอ็กซ์ตร้าไบรท์
เปิดเพลง spoil ดีกว่านี่นะ เปิดเพลง spoil ดีกว่า ใช่อะไรวะเปิดเพลง spoil เราจะ spoil ไปเรื่อยๆ spoil อี พี หนึ่งดีกว่า spoil อี พี หนึ่งดีกว่า จะ spoil อี พี หนึ่งด้วยเพลงนี้ หวัง จะ spoil อี พี หนึ่งดีกว่า ไม่มีคนอยู่ ไม่มีโอเพนอยู่ อ้าว สวัสดีคนที่ไม่รู้จักกันด้วยนะครับ <coughs> เห็นหรือเปล่านะ หรือเปล่านะรู้หรือเปล่าใครเขามองอยู่นะมองใบหน้าเธอมองจ้องเธอเหมือนโดนสะกดโอ้ฝันหรือเปล่านะคงไม่นะรู้ว่าคนอื่นเขาก็มองนะตัวเธอถูกจับจ้องไปด้วยสายตา ถ้าเขาไม่แวะมองทำให้เธอประทับใจ ต่างกับฉันมีแค่เธอก็ให้เธอก็แล้ว คงจะไปได้ใดใครคนอย่างฉัน เธอคือคนที่ใครหลายคนเรียกว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า คือเราต้องตีความนิดนึงนะ นางฟ้าอาจจะเป็น feel บอกว่า คือนางฟ้านี่คือมีคนตายนะทุกคน เออ มัน มันเป็น feel ประมาณว่า นางฟ้านี่คือไม่ใช่มนุษย์นะ อ่ะ คือบางคนที่เธอสวยเหมือนนางฟ้า สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยเหมือนเทพธิดา สวยเหมือนวิญญาณ สวยเหมือนวิญญาณที่มีบุญ ประมาณนี้นะครับ สวยเหมือนวิญญาณที่มีบุญ โอเค ซึ่ง ซึ่งตอนจบนะครับของ อี พี หนึ่ง มันจะเป็น ฟิลนี้ฮะ ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ นี้เลย อันนี้คือ อันนี้คือ คือมัน มันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็คือมีคนมาขโมยหัวใจไป แล้วเราก็ยื้อไม่ได้ไง เขาก็ขโมยหัวใจเราไปเลย อันนี้คือสปอย อันนี้คือจริงๆ ตอนจบเป็นสัปเหร่อเหรอคะ <laughs> เออ ขมมากร้องไห้แล้ว แต่มันคือ romantic comedy นะ ทุกคนอาจจะโดนหลอก เคยดูว่าแบบ แบบโดนหลอกอะครับ เป็น feel แบบโดนหลอกนิดนึง มันอาจจะโดนหลอกนะครับ คือ ถ้าจบเกียมทิชชู่ โจรขโมยหัวใจ <laughs> ฉันเชื่อนะ เอาดีๆ เฮ้ย ซี พี อาร์ ฉันได้เลย มันอาจจะ เออ ก้อนหินก้อนนั้นเป็นหัวใจสินะ หัวใจศิลา ไม่เคยได้ยินคำนี้หรอฮะ แต่ว่า หนึ่งร้อย คนดู หนึ่งร้อย คนบอกว่าสนุก ถามว่าสนุกไหม สนุก ลองมองข้ามทุกอย่างไปนะฮะ มันสนุก อันนี้ keyword นะฮะ ปล่อยใจไม่คาดหวัง อ่ะ ผมให้ keyword นี้คนจะดูซีรีส์สนุก ปล่อยใจไม่คาดหวัง โอเคไหม แล้วคุณจะสนุก อันนี้พูดจริง นี่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เอ้า จริง เอ้า ตายแล้วไม่เชื่อ ไหนดูเช็ค ขอเช็คชื่อคนแป๊บนึงนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย คน เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน เผื่อวันไหนมีคนขาด ไหนดูซิ มาไหม ไหนดูซิ ไหน คนนี้รีทวิตหรือยัง เออ คนนี้รีทวิตหรือยัง ไหนดูซิ อืม พันห้าร้อย คนใครยังไม่รี กำลังเช็คอยู่ กำลังเช็คอยู่ แป๊บนึงนะฮะ กำลังเช็คอยู่ เอ เสียงดูป่วยมากเลย ใช่ครับ เสียงผมป่วยมากๆเลยทุกคน ผมเนี่ย แต่ผมก็ยังมาให้กำลังใจทุกคนนะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วก็ทำงานสู้ๆนะครับ ในวันที่ทุกคนทำงานผมก็ทำงานเหมือนกันไม่ต่าง แบบทำงานเหมือนทุกคนไม่ต่าง ไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ หัวใจศิลาใช่ ฝันดีนะครับทุกคน ช่วงนี้เนี่ย ผมเนี่ยแทบไม่มีเวลา จะคิดถึงเรื่องอะไรเลย นอกจากคิดถึงทุกคนนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ไหนขอเพลงสุดท้ายหน่อย คุณคิดว่าเพลงสุดท้ายที่คุณจะมอบให้ต้าอู่คือเพลงอะไรครับ ในคืนนี้นะ ในคืนนี้ อยู่บนสะพาน เฮ้ย ผมว่าเพลงนี้น่ารักว่ะ อืม เอ่อ จริงๆผมปล่อย ผมสปอยไปค่อนข้างเยอะนะ เอาจริงๆ ทุกคนไม่ ไม่ทันได้รู้หรอก ส่วนใหญ่ทุกคนก็รู้ไม่ทันเท่าไหร่ ส่วนต่าง ขับเสภากล่อมก่อนนอน รอเพลง โอ เอส ที จากต้าอู่ เฮ้ย โอ เอส ที อาจจะเป็นนักร้องชื่อดังก็ได้ นอนได้เต็มสิบไม่น่าได้นอนนะครับ หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวงฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง เออว่ะ ผมไม่ค่อยร้องเพลงดาวให้ทุกคนฟังเลยเหรอ ไม่เคยร้องให้ทุกคนฟังเลย ทำไมวะ เพราะอะไร
แค่เจอ ก็จอย
แค่เจอ
ใหม่ชูเวฟแมนดารินผสมโซดาไม่มีน้ำตาล
ก็จอย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 กินแค่ดีเซเว่นเว้ยโอ้โห เป็นโนแต้งเหงาแต้งเหงามากเลย ไม่เอาละ ไม่เพราะ นี่ โอ้โห เพลงไทยมาก <coughs> ถ้าผมมีละครเวทีทุกคนจะไปดูไหมฮะ <coughs> คนละห้าร้อยรอบเป็นอย่างต่ำ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงจึงยัง <coughs> จึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที หากตัวเขา มีใจฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่ง เป็นจริงเรื่อยไป ให้ต่อจากวันนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินจะทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉันและตอบหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้เธอกับฉันนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขาก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกทีบอกทีโอ้โหเอาจริงๆคือเฮ้ยคือนอนร้องเดี๋ยวลุกแป๊บนึงใช่ไหมล้อเล่นนะทุกคนฝันดีนะครับเดี๋ยวต้องไปละบ๊ายบาย Good night ครับ Good night.